ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ เคยเจอไหมครับ พระเมา พอให้ไปสึกไม่ยอมสึก บอกว่าถ้าสึกไปแล้วจะบวชใหม่ได้ยังไงอะบวชใหม่มันยากนะ ใช้เงินเยอะนะ ขอไม่สึกก็แล้วกัน โอ้โห คือชาวบ้านที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรครับ ตื่นมาตี 4ตกใจเพราะว่าที่แคร่ไม้ตัวเนี้ย มีผู้ชายคนนี้นอนอยู่ห่มเหลืองหัวโล้นๆไม่รู้ว่าใช่พระหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้าปลุกไม่กล้าเรียก แจ้งเจ้าหน้าที่ก็แล้วกัน เจ้าหน้าที่ก็เลยมาตรวจสอบครับ แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตก็มาด้วย แล้วก็พูดคุยถามไถ่ เจ้าตัวก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยเป็นพระจริงๆ ชื่อว่าพระอาจารย์มนอายุ 51 บวชมา 7 พรรษาแล้ว ขับรถมาจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ มาหาหลวงพี่ที่รู้จักกันอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรเนี่ยแหละ แล้วก็เจอกันแล้ว ได้กินเหล้าด้วยกันด้วย คนละเป๊กสองเป๊กเขาบอกแบบนี้นะฮะ มีการจัดงานบุญพอดีในพื้นที่ก็เลยไปหาหลวงพี่แล้วก็อ่ะก็ซัดเลยฮะ ตัวของพระอาจารย์มนกินเหล้าขาวอ้างว่ารักษาโรค กินแล้วมันสดชื่น ช่วยแก้ความดัน แก้กรดไหลย้อน อ้างแบบนี้นะฮะ ส่วนหลวงพี่เนี่ยเขาดื่มพญานาคเอาดื่มกันไปคนละเป๊กสองเป๊กสักพักหนึ่งพูดไม่เข้าหูครับ หลวงพี่ที่ดื่มพญานาคเนี่ยอยากจะขอเงินขอยืมหน่อย อยากซื้อเครื่องดื่มเพิ่ม พระอาจารย์มนบอกไม่มีแล้ว พอไม่ให้ยืมก็เลยโดนไล่ ไล่ออกมาต้องมานอนที่แคร่ของชาวบ้าน ชาวบ้านก็ตกใจ พอฟังเรื่องนั้นก็ยิ่งตกใจฮะ อุ้ยเป็นพระจริงแล้วดื่มเหล้าแล้วเมาแล้วอ้างว่ารักษาโรค ไปสึกเถอะคุณ เจ้าตัวไม่ยอมครับ บอกว่าไม่สึกได้ไหมถ้าสึกไปแล้วกลับมาบวชใหม่มันยากนะ เราต้องใช้เงินเยอะต้อง 2-3 หมื่นน่ะ ชาวบ้านบอกพอพอพอเลิกพูดเถอะคุณไปสึกเถอะ ก็เลยพาขึ้นรถ จะพาไปที่วัดไปหาหลวงปู่เจ้าอาวาส บนรถแน่บอกว่าแวะร้านทองหน่อยได้ไหมบักหำบักหำแวะร้านทองหน่อยอาตมาจะเอาทองไปขาย ไม่รู้ว่าจะขายแล้วเอาเงินมาซื้อเหล้าหรือเอาเงินมาใช้ทำอะไรนะครับ พอไปถึงที่วัดปรากฏหลวงปู่เจ้าอาวาสไม่อยู่ฮะ ก็เลยต้องรอก่อนยังสึกไม่ได้ แต่ชาวบ้านเขาไม่รอแล้วไงเขาบอกว่าไปให้พ้นพื้นที่นี้เถอะ ออกไปเลย ไปสึกที่อื่นไปไหนก็ไป สุดท้าย ระหกระเหินไปต่อ แต่ไม่รู้ว่าได้สึกหรือยัง อย่าทำแบบนี้เลยครับ มันไม่ดีนะฮะ คิดเห็นยังไงกันครับ คอมเมนต์หน่อยฮะ